ให้น้องดูปลา สวย มันสวย โอ้ยนี่ปลา อุ้ย มีคนมาดูปลานี่มันตัวใหญ่ด้วย
เป็นรูปกับรูปปลาตัวใหญ่
ปลาหมอสีดูปลาหมอสีแล้วไป
โอ้โห
ชอบชอบชอบเนี่ย โอ้ลูกปลาโม่ พอเหรอลูก นี่นี่นี่ดูปลานี่นี่นี่ นี่ดูตัวใหญ่
อ๋อมีมีแค่นี้เลย
มีอีกมีอุโมงค์เข้าไปนู่นมีแค่นี้แหละ ปลาอะไรนะ
กลัวไหมปลาลูกอยู่ข้างใน ไม่กล้าเดินเลยทีนี้ ไม่กล้าเดิน เดิน น่าจะเอาสายจับเดินมานะ
มาเร็วเดินมาเดินมาหายาย
มีที่สวยว่ะ เฮ้ยเนี่ยว่านดูดิ ว่านดูดิ โห คำเดียวหมดอ่ะ
ไม่เห็น เพิ่งนึกขึ้นได้เหรอ
นี่ไงลูกโอ้กลัว
ปลามันเอาปลาให้น้องดูปลา สวย มันสวย โอ้ยนี่ปลา อุ้ย มีคนมาดูปลานี่มันตัวใหญ่ด้วย
เป็นรูปกับรูปปลาตัวใหญ่
ปลาหมอสีดูปลาหมอสีแล้วไป
โอ้โห
ชอบชอบชอบเนี่ย
นี่
โอ้ลูกปลาโม่ พอเหรอลูก นี่นี่นี่ดูปลานี่นี่นี่ดูตัวใหญ่
อ๋อมีมีแค่นี้เลย
มีอีกมีอุโมงค์เข้าไปนู่นมีแค่นี้แหละ ปลาอะไรนะ
กลัวไหมปลาลูกอยู่ข้างใน กล้าไหมไม่กล้าเดินเลยทีนี้ ไม่กล้าเดิน เดิน น่าจะเอาสายจับเดินมานะ
มาเร็วเดินมาเดินมาหายาย
นี่สวยว่ะ เฮ้ยเนี่ยว่านดูดิ ว่านดูดิ โห คำเดียวหมดอ่ะ
ไม่เห็น เพิ่งนึกขึ้นได้เหรอ
นี่ไงลูกโอ้กลัว
ปลามันอมปลา จูจู
เห็นไปนู้นเห็นปลาไป
เข้ามาแล้วเป็นไงบ้างอะ เอ็ม อาร์ ไอ ไม่เคยทำ
ยังไม่ได้เข้า
อ๋อ
อันนี้ทำทีซีสแกน
มีตะปูไหมเนี่ย
ใช่
ซี ที สแกนทำยังไงวะพี่ก็แค่เข้าไปนอนเครื่องมันหมุนไปหมุนมา
ใหญ่เลยเนี่ยตัวตัวนี้ตัวนี้
ตาย
ยายเขาถ่ายคลิปกันอยู่ ยายอ่ะ
ถ่ายได้
เสียดาย
นี่ไงเดินเดินเข้ากล้อง วิดีโอ
ปลาเก๋าลูก ถ่ายกับปลาเก๋าตัวใหญ่ไหม
มองมองหน่อยเถอะ
นี่ เก๋าตัวใหญ่มากเลย
ปลาตัวนี้มันขี้เกียจว่าย
มันนอน นะ วิดีโอวิดีโอ เร็วเร็วเขาด้วยเขาด้วยเร็ว มาเร็ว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 
วิดีโอ หอมหน่อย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 
ไอ้นี่เขาหมอ